สวัสดีคุณผู้ฟังพริบตาเดียวพาหลอนทุกท่านครับ เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า กินอยู่กับผี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและจะชวนหลอนขนาดไหน ไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟัง ก็อย่าลืมไปกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา สวัสดีคุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณกันมากน้อยแค่ไหนครับ เรื่องราวของคุณผู้ฟัง จะคล้าย จะได้สัมผัส หรือได้เจอเหมือนกับเรื่องราวนี้ไหม ซึ่งเขานั้นกินอยู่กับผี ซึ่งเรื่องราวนี้ไม่ขอเอ่ยนามชื่อเจ้าของเรื่อง และเป็นการให้เกียรติแก่ดวงวิญญาณด้วย เรื่องราวความหลอนที่กินอยู่กับผีนั้น มันเกิดขึ้นตอนช่วงเขาเป็นวัยรุ่น ตอนนั้น เขาเป็นเด็กที่เกเรมาก เคยติดคุกคดียาเสพติด เขาเสพอย่างเดียวไม่เคยค้าหลังจากตัดสินคดีความแล้ว เขาก็ได้เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในคุกพักหนึ่ง นี่แหละคือจุดเริ่มต้นเรื่องราวความน่ากลัวทั้งหมด ระหว่างที่เขาใช้ชีวิตอยู่ภายในห้องขังนั้น ซึ่งเป็นห้องขังเดี่ยว ตัวเขาได้พบเจอเรื่องราวแปลกๆขนหัวลุกตลอดเวลา ความรู้สึกของเขาคิดว่าเขาไม่ได้อยู่ภายในห้องนี้เพียงคนเดียว มันมีเหมือนดวงตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองมาที่ตัวเขาตลอดเวลา แต่เขาก็มองไปรอบๆ ก็ไม่เห็นมีอะไร จนค่ำคืนในวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันพระใหญ่กลางดึก เขาได้ยินและได้เห็น เมื่อนั่งทำธุระที่ชักโครก สิ่งที่เขาได้ยินมาเป็นอันดับแรก ซึ่งเป็นเสียงโซ่ตรวน ลากไปลากมาอยู่ที่พื้นห้อง ทำเอาสยิวขนลุกซู่ และได้เห็นเงาดำๆอยู่ที่มุมห้อง แสงไฟฟ้าหน้าห้องขังสาดส่องเข้ามาภายในห้อง ตามหลืบซอกของกรง ทำให้เขาเห็นเงาดำนั้น สลัวสลัว ลักษณะคล้ายผู้ชาย ตัวผอมสูง หัวโล้นเกรียนๆ เดินไปมาอยู่มุมห้องด้านหลัง พร้อมกับเสียงโซ่ตรวน ที่ขูดกับพื้นห้องไปมา ระยะแรก ตอนที่เข้าไปอยู่ อยู่ได้นานไม่เท่าไหร่ คุณตำรวจจึงต้องย้ายห้องขัง เพราะกลัวว่านักโทษจะคลุ้มคลั่ง จนควบคุมสติเอาไว้ไม่ได้ และอาจจะเป็นบ้า เพราะคุณตำรวจเอง ก็รู้ว่าที่ห้องขังที่เขาอยู่ มีอะไร และมันเคยเกิดเหตุการณ์อะไรมาก่อน จนเขาได้พ้นโทษออกมา คุณตำรวจ จึงเฉลยคำตอบอันเป็นที่น่าสะพรึงกลัว ให้กับเขาฟัง คุณตำรวจได้เล่า ให้ตัวเขาฟังว่าเมื่อหลายปีก่อน มันมีนักโทษชายคนหนึ่ง ติดคุกคดียาเสพติด โทษหนักถึงขั้นประหารชีวิต แต่เขาได้รับการอภัยโทษ เหลือติดคุกตลอดชีวิต ทำให้เขาคิดสั้น ผูกคอตัวเองเสียชีวิต ภายในห้องขังนั้น สาเหตุการเสียชีวิต น่าจะเอาเสื้อของตัวเอง มัดและผูกกับลูกกรงของห้องขัง เพื่อปลิดชีพตัวเองลง เหตุน่าจะเกิดจากความเครียดสะสม ใครมาอยู่ห้องขังนี้ โดนทุกคน ย้ายห้องทุกคน โดนหลอกแทบทุกคืน ยิ่งวันโกนวันพระจะแรงเฮี้ยนมาก เคยนิมนต์พระมาทำพิธี เชิญวิญญาณก็แล้ว ก็ไม่ยอมออกไปไหน คุณตำรวจ เข้าเวรเปลี่ยนเวร ก็จะโดนหลอกทุกคน และเป็นไปได้ว่า ดวงวิญญาณนักโทษรายนี้ ดวงจิตก่อนเสียชีวิต อาจจะยึดติดกับห้องขังนี้ จึงทำให้เขาไปไหนไม่ได้ นั่นแหละครับ คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคุณผู้ฟังที่เข้ามารับฟังใหม่ ก็อย่าลืมไปกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ